ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงเกาะติดภารกิจการไล่ล่า3ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุยิงดาบตำรวจกองปราบเสียชีวิต1นายบาดเจ็บ2นายที่สี่แยกเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงขณะติดตามจับกุมทั้งนายจำรัดรักจันทร์หรือฉุยเขาจันทร์นายอัตพลไหมอ่อนหรือรวยและนายเกรียงไกรชัยภูลล่าสุดในวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจภายใต้การนำทัพของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่นับร้อยนายและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 เข้าปิดล้อมตรวจค้นขนำกลางป่าสวนยางที่อยู่บนเขาพื้นที่บ้านคลองรำขันหมู่ 10 ตำบลเขาครามอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาหลังจากได้รับรายงานว่าผู้ต้องหาทั้ง3คนเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนสนิทคนหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มเดียวกันและควบคุมตัวนายขาวมี2ชื่อครับอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อบ่าวอายุ 35 ปีซึ่งสนิทกับนายจำรัดหรือฉุยเก่าจันทร์และนายอัตพลหรือรวยโดยพบนายขาว อยู่บนขนำจากการตรวจค้นภายในขนำยังพบอาวุธปืนกล็อก 9 มม 1 กระบอกปืนลูกซองยาว 1 กระบอกปืนลูกกรดขนาด.22 1 กระบอกพร้อมกระสุนจำนวนหนึ่งรวมทั้งยาบ้าประมาณ 100 เม็ดและอุปกรณ์การเสพกัญชาโดยปืนกล็อก 9 มม นายขาวรับว่าเป็นของตนที่ซื้อมาจากเพื่อนและยังยอมรับว่ารู้จักกับนายจำรัดหรือฉุยเขาจันทร์และนายอัตพลหรือรวยจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ทั้งหมดหนีไปอยู่ที่ใดด้านเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ได้เก็บหลักฐานและเก็บ DNA วัตถุพยานเช่นอาวุธปืนที่พบภายในขนำไว้เป็นหลักฐาน ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ตามรอยมาถูกทางแล้วครับทางหนีแคบเข้ามาทุกทีเหลือเพียง2ทางคือทางเดินเข้าคุกกับทางเดินไปวัดแผ่นดินนี้อยู่ไม่ได้อยู่ยากแล้วครับสำหรับทั้ง3คนมาดูกันต่อพรุ่งนี้ว่ายังหนีได้อีกไหมขอบอกครับงานนี้ใครที่ให้การช่วยเหลือโดนหมดครับทางรอดทางเดียวคือยอมมอบตัว